เพื่อนๆวันนี้เราสงสัยต้องทำที่แหย่ไข่มดแดงใหม่แล้วแหละเพื่อนๆมันขาดไหม มันขาด เดี๋ยวไข่ร่วงหมดเนาะ ทำใหม่เลยดีกว่า ตัดออกเลย โอ้ นี่เลยตัดออกเลยเพื่อนๆเราจะทำใหม่กันเนาะ หาด่างเขียวมาเนาะเพื่อนๆหาด่างเขียวมาวัดก่อน วัดอย่างนี้ นี่ นี่ เผื่อนิดหน่อยเนาะเพื่อนๆ วัดให้ได้อย่างนี้เนาะ นี่ อย่างนี้ค่ะปากมัน เสร็จแล้วเราก็ตัด ด่างเขียวเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ ได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็มา วัดอย่างนี้ นี่ม้วนเข้าก่อนเนาะ ม้วนเข้า เย็บการเริ่มต้นก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะ ปึ๊บ ใช้เอ็นเย็บนะคะ ใช้เส้นเอ็นเย็บ จะได้ไม่หลุด นี่ค่ะเย็บมาเกือบสุดแล้วใช้เวลานานเหมือนกันนะคะ เย็บให้มันแน่นๆตรงขอบ เวลาน้ำเกาะก็จะได้ไม่รุ่ยออกเนาะเพื่อนๆเพราะว่าเวลาไปแหย่ไข่มดแดงอ่ะน้ำจะเกาะ เกี่ยว มดแดงก็ชอบทำรังตาม ต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ที่เป็นหนามเนาะ นั้น เวลาจะแหย่ไข่มดแดงเราก็ต้อง ทำให้มันแน่นหนา จะได้ไว้ใช้นานๆเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ที่ทำมาครั้งก่อนที่เอาออกเนี่ย 2-3 ปีแล้วค่ะ ก็เลยมันขาดก็เลยต้องทำใหม่เนาะเพื่อนๆ ใกล้สุดแล้ว ยัง โอ้สุดแล้ว โอเคได้เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดเฉลียงเสร็จแล้วก็ตัดให้มันเป็นอย่างนี้นะคะลักษณะ ให้มันเฉลียงออกอย่างนี้ เฉลียงออกอย่างนี้แล้วเราก็เย็บเนาะเพื่อนๆ ให้เฉลียงออกอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ย
นี่เฉลียงออกอย่างนี้เนาะ เนี่ย มุมให้มันมีมุมใดมุมหนึ่งอยู่ แล้วเราก็เย็บเนาะเพื่อนๆเย็บทางขอบนี้อีกทีหนึ่ง โอเคเดี๋ยวจะเย็บให้ดู นี่ แล้วเราก็มาถึงปลายจริงๆเวลาเย็บก็ม้วนเข้าหากันก่อนนะคะม้วนอย่างนี้ค่ะ ม้วนด่างเขียวอย่างนี้เพื่อให้ไม่ให้ด่างเขียวหลุดนะคะ อันนี้เราเย็บมาใกล้เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะกว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้น ก็ทำตั้งแต่ ตะวันยังไม่รับฟ้าจนตะวันรับฟ้าเลยเพื่อนๆเอ๋ย แต่ว่าก็ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้นานค่ะ เป็นอุปกรณ์หากินเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ทำเอาไว้สำหรับหากินนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่ เย็บไปเลยค่ะ เย็บให้มันคล้ายหมวกซานตาคลอสเนาะเวลาตัดเราต้องดูด้วยนะคะ เพราะว่าเวลา แหย่ไข่ลงมาเขาก็จะมาอยู่ตรงมุมนี้แหละเขาจะได้ไม่หกเนาะเพื่อนๆ บางทีสูงๆแหย่เหนื่อยมากเลยอะแต่ไข่หกหมดก็เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็เลยต้องทำให้รัดกุมหน่อย เย็บไป ใช้ได้ เขาเรียกได้เอ็นค่ะได้เอ็นสีเขียวขี้ม้าเย็บ เพื่อให้มันทนทานเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะเสร็จแล้วเพื่อนๆเราจะเสร็จแล้ว นี่ โอเคเราเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวนะเดี๋ยวมาดูผลงานกัน เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ โอเค เสร็จ นี่ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่เฉียงออกมา เฉียงออกมาอย่างนี้ค่ะ นี่ เวลาแหย่ไข่มดแดงเขาก็จะมาอยู่มุมนี้นะ มุมนี้ มุมนี้ นี่ สำเร็จเสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> ได้แล้วที่แหย่ไข่มดแดง แล้วเราก็จะมัดเชือกตรงนี้ค่ะ เป็นสามมุมนะคะ มัดเท่าๆกันแล้วเราก็โยงเนาะ โอเคเพื่อนๆ คลิปนี้โอ้โห <laughs> ทำเหงื่อไหลไคลย้อยเลยกว่าจะเสร็จ บ๊ายบายเพื่อนๆ คลิปหน้าก็เจอกันนะคะ พามาทำที่แหย่ไข่มดแดง ชิ้นงานใหม่ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย